สวัสดีครับ มาพบกับ FORD Ranger 2.2 XLS นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2017 ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 299,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ออกรถจัดโอน 10,000 บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงเลยฮะหรือจะจัดรวมกับค่างวดก็ได้นะฮะ ผ่อน 5,700 ครับ 84 งวด หรือ 6,200 ครับ 72 งวด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ 2,200 ซีซี เกียร์ธรรมดาเป็นรุ่นยกสูงครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์แบ็กคู่นะฮะภายในเป็นเบาะผ้าเบาะสตาร์ทเรียบร้อยครับ ไม่มีขาดไม่มีแตก สภาพก็พร้อมใช้งานเลยครับบอดี้บางเดิม cab เปิดได้นะฮะรุ่น Open Cab รถก็สวยๆเดิมๆเลยครับ เครื่องเกียร์ปกติครับขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้ว เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลเมตรนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อยนนทบุรี สนใจโทร 061-443-2829 ครับ หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติม ตามหน้าโปรไฟล์ YouTube Facebook TikTok ได้เลยครับ